สวัสดีครับ พบกับดุ๊กครั้งนะครับกับช่อง No Name ครับผมนะครับวันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับเจ้า X One โฉม เอฟ สี่สิบแปด นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถใหม่ๆ ราคาถูกๆ ฟรีในส่วนของค่าดูแลรักษา คันนี้ตอบโจทย์เลย X One สิบแปด ดี นะครับผมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สองหมื่น รถมือเดียว BSI หก ปี ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ราคาแค่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับผม ไปชมรายละเอียดกันเลยครับ เนื่องจาก X One โฉมนี้นะครับ ใช้ที่เปิดฝากระโปรงหน้าแบบดึงสองครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาหาเขี้ยวให้เสียเวลานะครับ ดึงสองครั้งจาก ใน ตรงที่ดึงตรงข้างคนขับเนาะ แล้วก็มางัดขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ BMW เขาจะวางเครื่องแนวยาว แต่พอรุ่นนี้มันเป็นรถขับหน้าใช่ไหม เขาก็วางเครื่องแนวขวางนะครับ อ่ะ มากับเครื่องดีเซล สองพัน Twin Power Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า จริงๆก็เครื่องลูกเดียวกับรุ่น M Sport แหละ แต่ทอนแรงม้าลงมานิดนึงนะครับ แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ย เหมือนแรงม้าจะน้อยนะ แต่เขาก็พาตัวรถ ไปได้ทุกจังหวะที่เราต้องการขับขี่เลย เพราะแรงบิดเขาเยอะนะครับ โอเค เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ ห้องเครื่องใสๆ น็อตเดิม ทุกจุดไม่มีขยับนะครับ ประวัติสวยๆนะฮะ คันนี้ก็ยังว่าไม่มันแค่ สองหมื่น เองอะเนาะนะครับ นี่ให้ดูโดยละเอียดนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ารถมันมี BSI ใช่ไหม พอรถมี BSI ปุ๊บ เปิดฝากระโปรงหน้าสิ่งที่ต้องดูก็แค่ความสะอาดกับเติมน้ำยาฉีดกระจกหน้าที่เหลือให้ศูนย์เขาจัดการนะครับผม อ่า โอเค คราวนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบตัวรถกันดีกว่าครับ ไฟหน้านะครับ Daylight เป็น แอล อี ดี แล้วก็ตัว ไฟสูงไฟต่ำเป็นซีนอนเนาะนะครับ เปิดปิดออโต้ ด้านล่างมีสปอตไลท์ให้ กับการตกแต่งแบบ X-Line นะครับ ก็คือเขาจะเน้นเป็นแถบสีอลูมิเนียมด้านนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ ข้างบนเป็นโลโก้ BMW ล้อเดิมไซส์ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยาง สองสองห้า ห้าสิบ ยางเป็นยางปลายปี สิบแปด นะครับ ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ รถ สิบเก้า ทำไมยางปี สิบแปด ถ้าเป็นรถมือหนึ่งมัน เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะยางเขาจะดิวกันเป็นล็อตใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ส่งเข้ามา อันนี้สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สิบแปด ก็คือ ปลายปลายปีนะครับ มาแมทช์กัน ไฟเลี้ยวอยู่กระจกข้างนะครับ ด้านบนมี rack ขา rack อลูมิเนียมใส่ให้เรียบร้อยก็พร้อมใส่ rack เผื่อที่ว่าจะใส่จักรยานหรือว่าจะใส่กล่องไฟเบอร์ข้างบนนะครับผม ยางหลังก็ไซส์เดียวกันนะครับ ด้านหลังเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมเห็นชัดตามสไตล์ BMW แล้วก็เป็น Badge X One นะฮะ หรือ X One จะเรียกสลับกันไปสลับกันมานะครับ อย่าว่าดุกนะ นะ ท่อไอเสียออกล่างซ้ายนะครับ ด้านขวาจะมี Badge S Drive สิบแปด ดี คือ สิบแปด ดี ไม่ได้หมายความว่าเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ มันคือเครื่อง สองพัน แต่มันเป็นเหมือนกับเลขลำดับชั้น ของรุ่นของความแรงเฉยๆนะครับ ด้านหลังก็มีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับผมมีกล้องมองหลังให้ นะฮะอ่าโอเค แล้วคันนี้ก็ดีมากๆ มันมีระบบเตะเปิดด้วย เตะปิดด้วยนะครับ ก็พกกุญแจไว้กับตัวเนาะ ก็แกว่งเท้าเข้าไปตรงกันชนท้ายแบบนี้ นะครับ นี่ ทำได้ทั้งเปิดและปิดนะฮะ พื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ partition ยังไม่มีรอยเลยนะฮะ พลาสติก คลุมในส่วนของแถบอลูมิเนียมกันรอยตรงนี้ยังอยู่นะครับผม โอเค อึ๊บ อ่ะ ให้ดูช่องเก็บของนะครับ First Aid ยังอยู่อุปกรณ์ทุกอย่างก็ครบนะครับ เบาะหลังพับได้สามตอน นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผม แน่นอนครับก็จะมาลอง smart key ของ บี เอ็ม นะครับผม เขาก็จะมีแถบตรงนี้ด้านข้างเนี่ยฮะ ทัชไปก็จะเป็นล็อกรถนะครับสอดมือก็จะเป็นปลดล็อกนะฮะอ่าโอเค เปิดออกมาก็จะพบกับการตกแต่งลายไม้ นะครับพร้อมกับ หนังสีน้ำตาล ด้านข้างก็เป็นสวิตช์ปรับกระจกต่างๆนะครับ สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายนะฮะอ่า โอเคค่อยๆแผงกล้องตรงนี้เป็น memory เบาะนะครับผม ถัดมาในส่วนของสวิตช์ไฟนะฮะ ก็ เป็นไฟปิดๆนะครับ auto daylight ไฟหรี่ไฟใหญ่นะครับผมปรับสว่างหน้าปัดเนาะตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลังนะฮะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอยู่ข้างคันเกียร์ตรงนี้เป็น ช่องใส่ของนะครับพวกบัตรต่างๆนะฮะ ครับให้ดูสภาพภายในกันนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับรถมันใหม่ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยรอยยับเบาะก็ไม่มีรอยฉีกขาดก็ไม่มีคันนี้ขายแล้วสบายใจนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันครับเข้ามานั่งภายในกันแล้วเนาะนี่กุญแจเขาจะเป็นทรงเรือใบแบบนี้นะครับ อ่ะก็เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมปลดล็อกเนาะล็อกรถ เปิดปิดฝาท้ายนะครับพกไว้กับตัว แล้วก็กดปุ่มเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลย ต่อเสียงแจ้งเตือนรัดเข็มขัดกับเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับ โอเค เรามาดูกันนี่ไมล์สองหมื่นหนึ่ง นะฮะ กริปมากๆนี่แทบจะเหมือนรถ test drive กันเลยนะครับผมโอเคอ่ะเราก็จะมาเจอพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ก็เป็น multifunction เนาะมี speed limit นะไม่ได้มี cruise control นะครับเป็น speed limit นะแล้วก็โหมดต่างๆเพิ่มลดเสียงนะครับ track แล้วก็ voice command ถัดมา นี่ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมเกี่ยวกับปัดน้ำฝนนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ทางซ้าย ปุ่ม บี ซี เนี่ยตรงตรงปลายก้านนี่ก็คือ รายละเอียดบอร์ดคอมพิวเตอร์ตรงหน้าจอนะครับตรงคอนโซลนะฮะ โอเค กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็นี่กล้องบันทึกภาพ บี เอ็ม แท้หน้าหลังนะครับผม ก็มูลค่ามันก็ประมาณ สามหมื่น นะฮะถ้าซื้อศูนย์นะครับตอนไม่มีโปรเนี่ย สามหมื่น กว่าบาท นะครับ มันก็ใช้งานดีด้วยนะนะฮะแล้วตรงรุ่นไงนะครับอ่ะถัดลงมาก็จะเป็นจอ iDrive นะครับจอใหญ่ก็ มีแผนที่นำทางนะครับ ใช้งานง่ายนะครับตอนนี้นะฮะ อ่ะโอเคถัดมาก็จะเป็น ไฟฉุกเฉินเนาะ เครื่องเสียงแอร์ดิจิตอลสองโซนนะครับผม อ่าช่องเก็บของนี่ใส่แก้วน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กจุดบุหรี่นะครับ คันเกียร์แปด speed นะครับแปด speed นะดูดูพูดหกหรือแปดวะแปดเนาะ จะมากับปุ่มโหมดการขับขี่นะครับคันนี้มีสามโหมดนั่นก็คือสปอร์ตนะครับ Comfort ก็คือสตาร์ทเครื่องทุกครั้งเป็น Comfort แล้วก็ Eco Pro Eco Pro ก็เน้นความประหยัดน้ำมันนะครับตามชื่อทุกๆอย่าง เวลาเรากดโหมดเนี่ยสิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือเครื่องเกียร์พวงมาลัยคันเร่งเบรกแล้วก็แอร์ นะครับ ที่แอร์จะเปลี่ยนก็คือจะมีโหมด Eco เขาจะปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมแล้วเขาก็จะมี coasting ให้กรณีที่เราปล่อยไหลเขาก็จะ เบาการทำงานของเครื่องยนต์ลงนะครับ พอเป็นสปอร์ตปุ๊บเขาก็จะทำการตอบสนองเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเร่งเบรกเกียร์ก็จะลากรอบเพื่อให้ขับสนุกเพื่อเร่งแซงได้ดีขึ้นนะครับอ่ะโอเค ถัดลงมาครับตรงนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ปุ่มควบคุม iDrive ต่างๆนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ สำหรับใครที่จะมาลองใช้เป็นครั้งแรก ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ดุก็คุณเนมนี่แหละ สอนให้นะฮะ สบายๆ อ่ะ ดูเกะหน้ากันนะครับ ก็คู่มืออะไรต่างๆก็อยู่ครบนะครับ สภาพเบาะสวยๆ อ่า แล้วก็ ช่องเก็บของใต้ที่วางแขนนะครับ นี่สองชั้นนะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ นั่งหน้าสบายๆนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ใช้คำว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ สำหรับ X One ขับหน้าคันนี้นะฮะ โฉม เอฟ สี่สิบแปด เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปนั่งหลังกันดีกว่าครับผม ครับ เข้ามานั่งหลังเรียบร้อย ต้องดูที่วางเท้านะครับ อ่ะ เหลือประมาณเกือบๆยี่สิบเซน ตัวรถค่อนข้างกว้างนะครับผม ช่องเก็บเอกสารหลังเบาะตึงเปรี้ยนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีช่องแอร์ให้พร้อมทั้งเป็น Type C นะครับ สายเป็น Type C นะ ชาร์จแบตนะครับผม ด้านข้างก็ข้างประตูก็มีช่องเก็บของให้นะฮะ ไม่ได้มีม่านให้ แต่มันก็ไม่ได้จำเป็นเพราะมันไม่ใช่ซีดานไซส์ใหญ่อะเนาะนะครับ เบาะหลังมีจุดยึดเบาะเด็กให้ทั้งสองด้านนะครับผม ทางซ้ายและขวานะครับ อ่า มาดูที่วางแขนกัน อึ๊บ ที่วางแขนตามสไตล์ บี เอ็ม นะครับ นี่ช่องใส่แก้วน้ำนะฮะ ครับ นั่ง สี่ถึงห้า คนได้โอเค สบายๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าน้ำมันนะครับ เพราะเจ้านี่มันประหยัดสุดๆนะครับ ยังไม่พอ BSI ยาวๆ คันนี้ครบเลยนะครับ ประหยัด ฟรี service นะครับผม โอ้ ได้อีก ถ้านับรวมปีนี้ไปด้วยปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็ได้อีกห้าปีเลย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง เป็นไงบ้างครับ สภาพแทบจะเหมือนรถใหม่ออกจากโชว์รูมเลย แค่มีเลขไมล์ สองหมื่น คันนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลย อ่ะ รถปี สิบเก้า ไมล์ สองหมื่น เนาะ เจ้าของมือเดียวได้ BSI ยาวๆ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น นะฮะ จองให้ทันนะครับผม ถ้าใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง แน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้ X One โฉมปัจจุบันราคาถูก คือปัจจุบันเขาก็เป็น แอล ซี ไอ แล้วก็คือมีเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายนิดหน่อยนะครับ แต่บอดี้เดิมนะฮะ โฉมปัจจุบันราคาถูก BSI ยาวๆนะครับผม จัด Finance ได้เต็มถ้าเครดิตแข็งแรงนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ใช้กับครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางได้นะครับ ตัวรถค่อนข้างกว้างขวาง ใส่แร็กบรรทุกจักรยานบรรทุกสัมภาระเพิ่มได้นะครับผมก็เป็นรถที่ตระกูล เอส ยู วี ที่ไว้ใช้ทำกิจกรรม และที่สำคัญคือมันประหยัดน้ำมันมากๆ มากจริงๆนะครับ น้ำมันถังหนึ่งเนี่ย ถ้าเท้าไม่หนักมากในกรุงเทพเชียงใหม่ก็ยังเหลือด้วย คันเดิมไม่ได้ใช้นะครับ เราก็รับเทิร์นนะอ่ะแล้วก็ถ้าสนใจยังไง ติดต่อกันได้ครับผมที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องเบียร์น้องแจมรอรับสายอยู่ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนทิ้งท้ายก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Know Name แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนรถใหม่เวลาเข้ามาเนาะนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ วันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ